สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอล ลาลีกาสเปนคู่ระหว่าง คิโรนาจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมเอสปันญ่อล เลยราคาคู่นี้เปิดไปที่เจ้าบ้านคิโรนาเป็นฝ่ายต่อราคาที่ปอปอขาวครับ จะลงเตะที่สนามมูนิซิปันเดมอนติลิบีเวลาตีสองของค่ำคืนนี้ เจ้าบ้านคิโรนาแม้จะยังคงรั้งอันดับบ๊วยของตาราง แต่ผลเสมอที่ได้จากการบุกไปเยือนแอตเลติกบิลเบาในกลางสัปดาห์ นับเป็นสัญญาณบวกที่บอกว่าทีมกำลังปรับตัวได้ดีครับ เกมนั้นพวกเขาออกนำก่อนจากประตูสุดสวยของอัสดิน อูนาฮีในครึ่งแรกนะครับ ก่อนที่เจ้าถิ่นจะต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นถึงสี่รายในช่วงพักครึ่งเพื่อแก้สถานการณ์ ตลอด สี่ห้าทีแรกแม้สุดท้ายจะโดนตีเสมอ แต่ก็ถือว่าเกมรับทำหน้าที่ได้อย่างเหนียวแน่นครับ และการเก็บแต้มกลับออกมาได้ถือว่าเป็นผลงานที่สร้างขวัญและกำลังใจ ส่วนทางฝั่งเอสปันญ่อลเพิ่งทำผลงานเสมอกับบาเลนเซียมาสองประตูต่อสองได้แบบสุดระทึก จากประตูตีเสมอในนาทีที่ เก้าสิบหก ของคาบีปูอาโด เกมดังกล่าวเจ้านกแก้วครองเกมบุกได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนครับ และสร้างโอกาสยิงได้มาก แต่ปัญหาที่แก้ไม่ตกคือการเสียประตูง่ายๆ จากการโดนสวนกลับเร็วครับ แม้ว่าจะมีความมั่นใจจากฟอร์มโดยรวม แต่ความผิดพลาดในจังหวะเปลี่ยนจากรุกเป็นรับทำให้พวกเขาเสียแต้มอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งกองหน้าอย่างกิเก้กาเซียก็ยังขาดความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับ เกมนี้เนี่ยมีโอกาสสูงที่จะออกมาสูสี แม้เอสปันญ่อลจะถูกมองว่าเหนือกว่าด้วยฟอร์มโดยรวมนะครับ แต่การที่พวกเขาไม่สามารถเอาชนะคิโรนาได้เลยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ก็ยังและยังมักพลาดในจังหวะสำคัญสำคัญทำให้โอกาสแบ่งแต้มมีความเป็นไปได้สูงครับ เกมนี้เทใจให้บอลต่อครับ เห็นคนเลือกเชียร์เอสปันญ่อลเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ